ทำไมมันให้ปรับปุ่มโอด้วยอะ
หึ
มันภาพล่าช้าไงมันจะให้ ภาพไม่ต่อเนื่องภาพช้ากดโอให้ภาพเสถียร
อ๋อ
โออะ
โอ้กว่าจะเข้าเนาะ
มัน ก็บอก กดโอปั๊บมันบอกต่ำสุดแล้ว
โอเค
แต่ถ้าเข้ายากอะมันเป็นเพราะ มันต้องโหลดอันนั้นมาใส่
ขอปืนหน่อยครับ
เนี่ย
ตรงไหนเฮ้ยเจอละ
ปืนผมอะปืนผมอะ
เฮ้ยปืนบาเก่า
ใช่ใช่ปืนนั้น ใช่ใช่
นั่งอยู่ที่นี่ยาว
พกไปดิพกผมอะ
พก
เดี๋ยวเอา
พกก็มีนะผมโยนให้อ่ะมีไหม
พักกระบองก่อนพักกระบองก่อนแล้วถือพกมันจะได้3ชั้น
ๆแจ๋ว
อืม เนี่ยผมบักมีหูได้
บักเจดีให้ไหม
บักสุดยอด
เนี่ยพอผมบักปุ๊บมาได้ทุกชั้นแล้ว
ปืนครับ คือถืออะไรมันก็บักใช่ไหมครับ
ใช่ครับถ้าบักพกได้แล้วอ่ะ
ทิ้งพกอย่างเดียว
เห็นละ
เกิน
ทำทิ้งพกอย่างเดียว
บักอยู่
ไม่บัก
อ๋ออันนี้ตัวพี่เหรอใช่ไหม
ตัวผม
อ๋อตัวพี่ตั้ม พี่อยู่เขาทรายใช่ไหม พี่อยู่เท่าไหร่ครับ
โอ้เยอะแล้ว50แล้ว
ฮะ
51 51
จริงเหรอ
ถาม
ใช่
พวกนั้นมึงเรียกผม
ก็บอกแล้วว่า
ใช่เลย เสียง30กว่าใช่50เลยเหรอ
ยิ่ง
ลูกเขาโตแล้วมหาลงมหาลัยแล้ว
โอ้
ลูกจบปริญญาแล้ว
เออ
อืม ลูกอายุเท่าไหร่ครับลุง
20 กว่า
โอ้
โตมัน25
โห
โห โตผมอีกอะ
ลูกพี่เป็นเพื่อนผมเลยนะนั่นน่ะ
ก็บอกแล้วว่าเป็นลุงของกลุ่ม
พี่ ผมเคยเห็นในโรงพักเหมือนกันนะไอ้ตำรวจแก่แล้วเล่นฟรีไฟ
ใช่ของไม่จำกัดอายุกันหรอก
ใช่
ใช่ก็เล่นเกมอายุ50ก็เล่นได้
อ่า
ไม่ได้ไปเกณฑ์ใครเขานี่ก็เล่นแค่ สนุกสนุก
อืม
โหแต่ลุงเล่นตั้งแต่อายุเท่าไหร่เนี่ย
ใช่
ประมาณ
สงสัย
ปี อะ
14
เล่นเล่นเพราะอะไรรู้ป่ะ ตอนแรกลูกมันตัวเล็ก มันแล้วมันฆ่าเขาไม่ได้
อ๋อ
พ่อเล่นให้หน่อย
แล้วพ่อลอง <laughs> สุดท้ายพ่อติด
พอติดเลยคราวนี้
ติดเลย
พ่อติด
เรียบร้อยเรียบร้อย
ร้อย
ลุงเคยเล่นเกมอันนี้ปะข่านปะ
เล่นเป็นอยู่เกมเดียวเนี่ย
ไอ้กูด
เป็นอยู่เกมเดียว
ดักใช่ไหมเกมตอแหลใช่ไหม
อืม
ไอ้กูดักผมก็เล่นนะที่มันเหมือนนี่มันจะเหมือนเกมไอ้นั่นอะ
อะไรวะ
อมองอัดอะ
ไอ
ก่อนออฟไลน์ก็เล่นนี้
เออเหมือนจะเหมือน Among Us อะ
เล่นเป็นอยู่เกมเดียวนี้เนี่ย
มันต้องมีเกมอื่นบ้างแหละ
ไม่เอาอะ
CSO ไงที่เหมือน X ไง
เคยเมื่อก่อนลูกมันทำเซิร์ฟ PB พาสอยู่อะ ตอนนั้นมันผิดกฎหมาย
อืม
มันสมัครตัวให้ไปเล่น เล่นไม่ได้มือเราไม่ไปเองอะ โอ้หน่อยเดียวโดนยิงตายโดนยิงตาย
อืม
โอ้พอไม่เอาเล่นไม่เป็น
ทันเล่น
เหนื่อยไหมลุงส่งลูกจบปริญญา
คาบาวไม่รู้ <laughs> คาบาว
ก็ไม่เท่าไรหรอก
ชวนทุกอัน
คาบาก็เคยเล่น แต่ว่า ไม่รู้จะเล่นทำไม ไปตีหาของตีป้อมอะไรของเขาไม่รู้
ไม่เรียนแล้ว
มันไม่มีอะไร
คาบาวไม่ได้ตีป้อมนะมันลงดัน
แล้ว
เออลงดันหาของ
คาบาวผมเคยเล่นตอนเด็กมากเลย กี่ขวบเองวะ
ผมเล่นเมื่อปีที่แล้วเนี่ยมันมีอยู่เจ้าหนึ่งเขาบอกว่าเขาให้เขา
มีแต่คนแก่อยู่ด้วยกันเนาะ
ลอง อืม พอไปเล่นหน่อยเดียวมั้ง
หัวตี้เรา หัวตี้เรา50 กว่า
ต้องเดินไปหาของ เดินออกไปหาของแล้วก็ไม่มีอะไรอะไร119เหม่งอะไรเนี่ย จุ๊บเหม่ง
จุ๊บหนึ่ง
จุ๊บเหม่งมันพูดไม่ได้
เหรอ
ไอ้แบงค์ไงจุ๊บเหม่งมีอะไรทั้งคืนอ่ะ
จุ๊บเหม่งมีอะไร เหม่งมีอะไร
ไม่จุ๊บเหม่งก็ลาอูนอ่ะอยู่สองอย่างมันเมื่อคืน วันนี้มันหนี
จุ๊บเหม่งมีอะไร
เห็นมาแล้ว
จุ๊บเหม่งมีอะไร
นี่ก็ รับรับของแล้วลูกๆหลานๆมาเต็มของใครมั่งไม่รู้รหัสเขาเต็มหมดเลย
อืม
ของชาวบ้านเขา พอมันจะเติมก็บอกว่าเฮ้ยอย่าไปเติมเดี๋ยวช่วยกันลง
ใช่ ของอย่างแน่นไม่ ต้องนายก
อืมเอาจริงผมก็ไม่เติมบ่อยนะลุงผมนานๆเติมที
ที่ผมไม่เติมตอนแรกอะ
เหมือนกัน ผมไม่เลยแหละ
บอกว่าคือ ลูกมันก็อยากจะเติมเหมือนกันแหละบอกไม่ต้องไปเติมอยากได้อะไรหาเอา
อืม
นี่ถ้าเราไปเติมเลย ลูกมันก็ว่าเอา <chuckles>
จะ
<chuckles>
ไม่ต้องไปเติมเลย
เราก็แอบเติม
ไม่เติมเลย
แต่เดี๋ยวนี้ของถาวรมันหาได้หลายชิ้นแล้ว
อา
ลุงเก็บทำสเปซฟรีใช่ไหมลุงเอาไปสุ่มแล้วได้ชิ้นส่วนไอ้นั่นอ่ะหลอมปืน8
ได้
ดาวทีละ500 500 500อ่ะลุงเก็บ10,000ชิ้นลุงก็ได้
ใช่ ได้ God Glory มาตั้ง3-4ตัวเนี่ยเอาว่านั้น
เห็นไหม แต่ก่อนแม่งเติมเกือบหมื่น
ทำสเปซ ก็เป็นหมื่นเป็นพันนะพัน บางตัวมีเป็นพันอันนะ
อืม
ได้สัตว์เลี้ยง8ดาวทุกตัวเลย30ตัวได้ทุกตัวเลย
ตกใจเลยแน่ลุงบอกลุงอายุ50
จริง
ใช่ตกใจเหมือนกัน ส่วนมากคนที่มาเล่น Exxon เนี่ยมันอายุ30อัพอะ แต่50 อัพไม่เคยเจอ
อืม
เราเล่นมา10กว่าปีแล้ว
ผมเคยเจอแก่สุดประมาณ45เล่นออดิชั่น
โอ้ผมก็เล่น
เมื่อก่อน
เหรอ
เด็กไป
เมื่อก่อนมีรหัสเดียวเนาะแล้วทีนี้ลูกมันสมัครให้อีก4-5ตัวเอาไป
เด็กไป
โอ้
ปั๊มคิวขายเมื่อก่อน ปั๊มคิวขาย เสร็จพอดีมันมีของ
โม้โม้มีคนโม้แล้วเนี่ย
อ้าวโม้ไปแล้วโอ้พูดเรื่องจริง
ไป
<chuckles>
รหัสดีๆหายากราคาถูก
อ้าวโจมาเหรอ ไหนโจเปล่า
ใช่ใช่เขาชื่อนำโชค นะโจ
อะไรมา
โจสายหลีนะ
หืม
เกินไป
ไอ้ยะ
ศูนย์รวมคนแก่
ไม่ใช่นะไม่ใช่นะ อยู่เจ้านั่งมึง
เดี๋ยวตาย ขนาดโจนี่ก็รับให้ประจำอะไม่เคยมาดูแล
ดูทุกวัน เนี่ย
ไอ้เหี้ย
ดูทุกวัน มารับแค่คัมภีร์แล้วก็ออกไป
ไอ้เหี้ย ทางสเปซก็ได้มาไม่ใช่เหรอของไอ้บิ๊กมันโยนมาให้อีก3ตัวเป็น4ตัวแล้วของไอ้บิ๊กอะ
ของผมตัวเดียวลุงอย่าเอาผมไปรวมกับตัวบิ๊ก
ตัวเองมันตัวเดียวบนกับล่าง
แต่จริงๆนะผมเล่นเกมนี้แต่ไม่รู้
แดงก็ตัวเดียว
บนล่าง
วิธีปั๊มไม่รู้
เหมือนหวยเลยลุง
วิธีหาอะไรเลยเล่นเล่นอย่างเดียว
เอ๊ะแต่
เออ
ถ้าไม่มีลุงนี่ก็ไม่ได้คัมภีร์นะลุงรับคัมภีร์ให้ตลอดเลยอะ
บางทีผม
ตา ย
400-500อันก็รับฟรีนี่แหละ
โว้
ศุกร์เสาร์อาทิตย์มา
แต่ผม ก็ ผมอยากรู้ตัวหลักลุงมีเท่าไหร่
500กว่าเอง
อืมนึกว่ามีเป็นพันละ
ไม่ผมไปสุ่ม 8.5 ไง เป็นนมมันเป็นพันไอ้ทามสเปซอะเป็นพัน
เกินไป
เสียงบึ้มเลย
ปืนหายปืนหาย
คุณตอรอกับ ใครวะ
หืม
โมเขียวๆอ่ะ
ผมเองผมเองครับ
หมวกเขียว
เออผมเองชื่ออะไรครับ
ชื่อบอยครับ
คุณบอยอ่ะแต่เออชื่อเหมือนผัวเก่าอีก
เอาละสิ